ก็ขอกราบด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม บูแมน วันนี้ผมจะมาเล่น ไม่ใช่ดิ <coughs> วันนี้ผมจะมาสร้างไอดีใหม่ เริ่มจากศูนย์ไปเทพนะ ผมก็ได้ไอเดียมาจากช่อง ช่องอะไรอะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอสร้างก่อน นี่ใช่ช่องนี้แหละ ผมเห็นเขาสร้างทำคลิปแบบเริ่มจากศูนย์ไปเทพมา ไป 2-3 EP แล้วแบบคนดูเป็นพันน่ะ อยากลองทำบ้าง อยากลองมีคนดูแบบเกิน 500 ดู ปกติมีแต่ 300 แล้วก็แมปที่จะมาเล่นก็เป็นแมป Toilet Tower Defense นะ <coughs> เข้าไปเลย บูม รอไป โอเคเข้าแล้ว เข้ามาในแมป Toilet Tower Defense แล้ว สิ่งแรกที่จะทำก็คือ ปิดเพลง ใช่ต้องรีบปิดเพลงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีลิขสิทธิ์นะผมทำไปแล้วคลิปหนึ่งปิดเลยโอเค ผมก็พอเล่นชำนาญพอเป็นอยู่สำหรับแบบนี้ อุ้ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่เหมือนไอดีผมอ่ะ มันมีแบบ คำอธิบายอะไรก็ไม่รู้จุดจุด 3 5 9 จุดน่ะ อะไรวะ ทำไมไอดีผมมันเป็นแบบนี้ โอเคไม่เป็นไรเข้าไปเล่นในแมปเลยละกัน ไป โอเคเข้ามาในแมปแล้วเราก็ต้องโหวตไปที่ easy <coughs> เพราะเรายังเล่นใหม่เราเลยต้องโหมด easy ไปก่อน ดูก่อนปรับกราฟิกได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันแหลก <coughs> โอเคไปวางตัวได้ วางตรงนี้เลยตรงมุมแล้วก็อัปเกรด นี่ เฮ้ยทำไมไม่ โอเคประมาณนี้แหละ นั่นนี้เป็นการรายงาน โอเค อันนี้ก็เป็น ตารางวัลทางแล้วก็กระเป๋า เกินใหม่ อันนี้คือท่าเต้น อันนี้คือรางวัลอะไรไม่รู้โอเค รอเงินอัปเกรดตัวนี้ไป สักวันหนึ่งผมหวังว่าจะสามารถสร้างรายได้จาก YouTube นะ จะได้หาเงินช่วยพ่อแม่ ทัวร์แมปกันดีกว่า ผมเห็นพี่เขาปีนตรงนี้เอ้ยแล้วก็ขึ้นตรงเครน ตรงม้วนๆนี่แหละ เฮ้ย น่าจะไม่ไหว ต้องวางช่วย นี่ฟันระยะไกลเป็นไง โอเค ขึ้นไป เอ้า โอเค ขึ้นมาได้แล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรไต่เลย ตรงนั้นน่าจะไหวอยู่ ต้องอัปเกรด โอเค ลงตรงนี้เลยละกัน เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็มาสิ้นสุดตรงนี้ ลงตรงนี้ แล้วก็ไต่ขึ้น ไต่กำแพงตรงนี้ นี่ผมจะไปไหนเนี่ย เฮ้ย อาจจะเจอแบบ Easter egg เลยหรือเปล่า เออ ไม่เป็นไร ลงเลยละกัน ต้องไปอัปเกรดตัวอะไรแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอา วาง อัปเกรด อัปเกรด วางอีก นี่ อัปเกรดให้ตัน วางให้ครบเลย งั้นตัดไปตอนวางครบเลยละกัน คนดูจะได้ไม่น่าเบื่อ โอ้ย โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวฟ 20 แล้ว ตอนนี้ก็ผมไม่อยู่นะ ผมมานั่งพากย์เอา เดี๋ยวบอสก็ออกมา เออเนี่ยบอสออกมาแล้วเลือดแค่ 30,000 ผมงงมันเป็นโหมด easy แต่เรามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้ว บอสมันเลือดเยอะแล้วเราตีไม่ตายเราต้องใช้ skill ขยับตัวละคร ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่เล่นไม่ค่อยชำนาญ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ อย่าไปซีเรียส เฮ้ย บอสหลุดแล้ว คนหายไปไหนวะ เออโอเคมาแล้วมาแล้ว ผมก็ปรับภาพไวเลยนะ มันจะได้เร็วๆหน่อย อาจจะแหลกหน่อยนะ เพราะโทรศัพท์ผมก็ค่อนข้างจะเก่าแล้ว โอเค รีบๆวาง รีบๆวาง โค้งมรณะ บอกให้แค่นั้นแหละ โอเค วาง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  ครบ 15 ตัวแล้ว ต้องรอขาย โอเค ตรงนี้ตีไม่ถึง ลบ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  เฮ้ย บอสตายนะเนี่ย โอ้ย บอสตาย <coughs> โอเค ออกเลยละกัน คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะ ก็ไม่อยากให้มันยาวจนเกินไป ประมาณ 7 นาทีเนี่ยแหละ เดี๋ยวคุณดูดูเอาแล้วจะเบื่อ โอเค เข้ามาแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย เบคอนเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไร เราสนใจที่ตรงอีเวนต์ ตรงนี้เพชรไม่มีอะไรให้รับ มาดูตรงอีเวนต์ โอ้โห รับอะไรไม่ได้ สงสัยยังทำภารกิจไม่ครบ ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ถ้าเกิดอยากให้มี part หน้าต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เรื่อยๆ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย